ไปกันที่เกมระหว่างลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลสครับศึกพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดสนามไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ไล่ตีเสมอฟูลแลมนะครับ สองสอง ขณะที่พาเลสแพ้คาบ้านต่ออาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อสอง นะครับแต่วันนี้ลิเวอร์พูลปัญหาเยอะนะครับแม้ว่าจะจะเหนือกว่าบานเบิร์กก็ตามเรทเปิดมาสองลูกเลยนะคู่นี้ <coughs> ตอนนี้สองลูกนะที่ลิเวอร์พูลเหนือกว่าแต่ว่า ตัวเจ็บเยอะครับอิบราฮิมาโกนาเต้ก็ยังไม่หายนะครับ ล่าสุดโชเอลมาติบเจ็บเพิ่มไปอีกคนหนึ่งวันนี้เซนเตอร์ฮาฟคาดว่าน่าจะใช้โจโกเมสจับคู่กับเฟอร์จิลฟานไดส์นะครับแล้วก็ กองกลางเตียโกอันกันตาร่าก็เจ็บนะครับ ส่วนฝั่งคริสตัลพาเลสเองนะครับก็เป็นชุดเดิมๆแหละนะโดยที่ความหวังตัวความหวังก็คือวิลฟรีดซาฮา นะครับคือพาเลสดูไม่ค่อยหวือหวานะดูแนวรุกเนี่ยต้องไปฝากของไว้กับซาฮาซะเยอะแต่ว่าพาเลสในยุคของปาทริกเวร่าเป็นบอลที่ เป็นทรงเหนียวแน่นแพ้ยากนะครับแล้วก็ พวกแนวรับแล้วก็กองกลางเล่นกันอย่างมีวินัยนะครับผมว่าวันนี้ ด้วยความที่ลิเวอร์พูลเองก็ก็ไม่สมประกอบอะแล้วเชื่อว่าพาเลสโต้มาแต่ละทีมีลุ้นเหมือนกันนะครับผมมองว่ากับเรทนี้มันแพงเกินไปนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าพาเลสจะแพ้ผมว่าแพ้หนึ่งหรือสองลูกเท่านั้นไม่น่าถึงสามนะครับเชียร์คริสตัลพาเลสดีกว่าครับวันนี้ฝากไว้หนึ่งตัวนะครับศึกพรีเมียร์ลีก เชียร์คริสตัลพาเลสนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ